แบงก์ชาติออกมาเตือนความปลอดภัยของ digital wallet ในโครงการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ อี พี นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะมาอัปเดตข่าวของ Digital Wallet นะครับ ซึ่งได้มีการเผยการประชุม และนายเศรษฐาทวีสินนะครับ ก็ได้โพสต์ลงโซเชียลแล้วว่า พร้อมเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนรับสิทธิ์ตั้งแต่ หนึ่ง สิงหาคม ซึ่งในการประชุมนี้นะครับ ดรเศรษฐพุทธ สุทธิวาฒนฤพุทธ ผู้ว่าการแบงก์ชาติไปประชุมต่างประเทศ ได้ฝากจดหมายถึงคุณเศรษฐานะครับ ในเรื่องของการแสดงความเป็นห่วงเกี่ยวกับระบบเติมเงินของรัฐบาล ซึ่งระบบนี้นะครับไม่ได้อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของธนาคารแห่งประเทศไทย และมีลักษณะเป็นระบบเปิดหรือว่า Open Loop ที่ต้องเชื่อมโยงกับธนาคารและ Non Bank ในวงกว้าง โดยแบงก์ชาตินะครับเป็นห่วงเรื่องความมั่นคงและความปลอดภัยของระบบ อาจจะมีคนร้ายสวมรอยรวมถึงระบบป้องกันการขายลดสิทธิ์ระหว่างประชาชนกับร้านค้าและการทุจริต โดยระบบเติมเงินนะครับต้องมีมาตรฐานด้านความปลอดภัยและความมั่นคง ความถูกต้องและน่าเชื่อถือ รวมถึงเสถียรภาพพร้อมใช้งานได้ต่อเนื่อง และระบบบริหารจัดการด้าน ไอ ที Governance ตามมาตรฐานสากล โดยมีการขอให้คณะรัฐมนตรีนะครับพิจารณาตรวจสอบระบบเติมเงินก่อนใช้จริงหลายประเด็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบลงทะเบียนเพื่อตรวจสอบสิทธิ์ของประชาชนและผู้ประกอบการ การพิสูจน์และยืนยันตัวตนความปลอดภัยของระบบต้องได้มาตรฐานเทียบเคียงกับบริการภาคการเงิน ป้องกันความเสี่ยงการถูกสวมรอย หรือใช้เป็นช่องทางทำธุรกิจหรือธุรกรรมที่ผิดกฎหมาย และมีศักยภาพรองรับการลงทะเบียนพร้อมกันของผู้ใช้งานจำนวนมาก ประเด็นต่อมานะครับ เป็นระบบตรวจสอบเงื่อนไขและอัตโนมัติการชำระเงินและบันทึกบัญชี รวมถึงการอัปเดตยอดเงินนะครับ เมื่อมีการใช้จ่ายหรือถอนเงินจาก Digital Wallet ซึ่งต้องมีการตรวจสอบหากเกิดปัญหาการชำระเงินไม่สำเร็จหรือเกิดข้อผิดพลาดการทำงานร่วมกันและเชื่อมต่อไปกับระบบอื่นนะครับ ไปจนถึงการใช้งานของประชาชนและร้านค้า เพื่อให้มั่นใจว่าระบบนี้นะครับมีการทำงานถูกต้องปลอดภัย รวมถึงควรมีระบบ call center เพื่อเป็นช่องทางสำหรับรับแจ้งปัญหาที่รวดเร็ว อีกหนึ่งประเด็นนะครับ นั่นก็คือการทำงานของแอปในระบบเปิดหรือ Open Loop ที่เชื่อมต่อกับภาคธนาคารและ Non-Bank หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องนำส่งพิมพ์เขียวที่แสดง System Architecture ของ Payment Platform ให้กับธนาคารและ Non-Bank โดยเร็วที่สุด เพื่อเตรียมพร้อมในการพัฒนาและทดสอบการเชื่อมต่อกับ Payment Platform ใหม่ของรัฐบาลได้ทันตามกำหนดนะครับ โดยต้องให้เวลาเพียงพอแก่ธนาคารและ Non-Bank ในการพัฒนา Open Loop ตามหลักเกณฑ์ของการกำกับดูแลความเสี่ยงในด้านเทคโนโลยีก่อนเริ่มใช้งาน ซึ่งต้องแจ้งให้ธนาคารแห่งประเทศไทยทราบล่วงหน้าไม่น้อยกว่า สิบห้า วันก่อนเริ่มให้บริการ เพราะการเชื่อมต่อ Payment Platform กับ Mobile Application นะครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงระบบ ไอ ที อย่างมีนัยสำคัญ ส่งผลกระทบต่อลูกค้าและ การให้บริการในวงกว้าง และแต่ละประเด็นนี้นะครับมีความเสี่ยงต่อการรั่วไหลหรือทุจริตในขั้นตอนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายที่ผิดเงื่อนไขของโครงการ การขายลดสิทธิ์ระหว่างประชาชนและร้านค้า ซึ่งอีกไม่กี่วันนะครับ ก็จะถึงเดือนสิงหาคมแล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าระบบจะพร้อมหรือไม่นะครับ เมื่อมีการลงทะเบียนพร้อมกัน ห้าสิบ ล้านคน เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด โลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is change มากับเรา NEOTECH_THAILAND